การยึดหลักปัญญาที่แท้จริงภายใน เรากำลังใช้ปัญญาอันมีเมตตาแบบไร้กาลเวลา เพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกและแรงบันดาลใจที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ สำหรับสัปดาห์นี้ ข้อความจากเทวทูตกาเบรียลแจ้งว่า เมื่อเราปฏิบัติต่อกันด้วยความรักและความเมตตา เราจะเปิดประตูสู่ระดับใหม่ของปัญญาในชีวิต ปัญญาที่แท้จริงและความรักอันบริสุทธิ์เป็นของคู่กัน คุณต้องรักตัวเองก่อน ปัญญาอันบริสุทธิ์จะหยั่งรากลึกในตัวคุณ เมื่อเร็วๆนี้ ฉันสังเกตเห็นรูปแบบที่เสนอความต้องการให้เราทุกคนรักกันอย่างเข้มข้นของชีวิต ที่ดูเหมือนเรากำลังประสบอยู่ การเป็นหนึ่งเดียวกัน การรวมตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ และความเป็นมนุษย์ของเราเข้าด้วยกัน เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคน ที่กำลังตื่นสู่ความถี่ที่กว้างขวางยิ่งขึ้นของมิติที่ห้า เราเห็นตัวเองเติบโต และเรารู้ในใจว่าเราต้องการปรากฏตัวในโลก และเกี่ยวข้องกับผู้อื่นอย่างไร แต่ในความตั้งใจมักจะล้มเหลว ในช่วงเวลานี้ การมีความเห็นอกเห็นใจ และความอดทนอาจเป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ตามการรักตัวเองในระหว่างกระบวนการ กลายเป็นสะพานแห่งสวรรค์สู่โลก ดูเสมือนจะเป็นทัศนคติที่ฉลาดที่สุดในชีวิต เมื่อเราเรียนรู้ที่จะนำทางโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่จำเป็นสำหรับฉันอย่างชัดเจนคือ การที่ฉันจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่ฉันขอในชีวิตของฉัน นี่คือกฎแรงดึงดูดที่น่าอับอาย ที่เราทุกคนรู้เพื่อให้สอดคล้องกับกฎจักรวาลนี้ ฉันต้องคอยสังเกตทัศนคติที่มีต่อชีวิตและความรู้สึกของตัวเอง การวิจารณ์ตนเองดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา และทัศนคติที่แพร่หลายสำหรับเราหลายคน เกี่ยวกับความก้าวหน้าในชีวิตของเรา ฉันพบว่าในที่สุดเมื่อฉันแสดงความเห็นอกเห็นใจและความห่วงใยที่ฉันต้องการมากที่สุด สิ่งต่างๆก็ไหลลื่นขึ้นมาก ถ้าฉันโฟกัสที่ความยากลำบาก และจัดการกับชีวิตของตัวเองได้แย่แค่ไหน มันก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก วงก้นหอยขาลงนี้แยกออกได้ยาก เนื่องจากเรายังคงดึงความถี่ การสั่นสะเทือนแบบเดียวกับที่เราแสดงออกในสนามพลังงานของเราต่อไป ชีวิตจะสง่างามที่สุด เมื่อฉันจำได้ว่ามีความสมบูรณ์อันศักดิ์สิทธิ์ในตัวฉัน ที่ทำให้ทุกแง่ทุกมุมของการเป็นอยู่ของฉันสมดุล ส่วนที่ไม่ใช่ส่วนที่ดีที่สุดของฉัน จะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ฉันหยุดจดจ่อกับความผิดหวังในตัวพวกเขา และยอมรับการมีอยู่ของพวกมัน เป็นการแสดงถึงความเป็นมนุษย์ของฉัน อาจเป็นความจริงเช่นกันที่หลายเวอร์เกอร์ในโลกกำลังเคลียร์แง่มุมเหล่านี้ของบุคลิกภาพของพวกเขา เพื่อทำให้เส้นทางราบรื่นขึ้นสำหรับมนุษยชาติทั้งหมด ในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณที่เพลิดเพลินกับชีวิตทางโลก เป็นสิ่งสำคัญที่ฉันต้องทำให้พื้นที่พิเศษเหล่านี้เต็มไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์และพรของฉัน แม้ว่าเราจะถูกบอกว่ามันผิด และเห็นแก่ตัวที่จะจดจ่อกับความสุขของตัวเอง แต่เมื่อเราไม่มอบความรักใคร่ที่เราสมควรได้รับ เราก็ถูกตัดขาดจากสายสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์กับทุกสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในชีวิต การมีความเห็นอกเห็นใจต่อตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่ฉันมอบให้กับหัวใจที่ไร้เดียงสาของฉัน แทนที่จะเป็นทางเลือกสุดท้าย ทำให้ชีวิตมีความสง่างามมากขึ้น และตัวตนภายในของฉันก็เข้าสู่ความสงบสุขมากขึ้น ฉันอาศัยอยู่ในสภาพที่กว้างขวาง และมีความสุขมากขึ้น ซึ่งดึงดูดความรักจากคนรอบข้าง และโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของฉันมากขึ้น ดูเหมือนว่าจะเป็นกระบวนการที่สวยอ้อนวอนมาก แต่สำหรับฉันนั่นคือปัญญาที่แท้จริงของการแสดงตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ ขอขอบคุณที่ช่วยให้ฉันได้รับพลังที่จะรักตัวเอง และต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมากขึ้น ฉันรู้สึกขอบคุณที่คุณเปิดใจ และเปิดใจรับเพราะปัญญาอันบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในตัวฉันตลอดเวลา ฉันขอให้นำความอดทนและความเห็นอกเห็นใจมาสู่ตัวฉันมากขึ้น เพื่อที่ฉันจะได้อยู่ในความรักและความเมตตาต่อตัวเอง และมนุษยชาติทั้งหมดอย่างแท้จริง ด้วยวิธีนี้ ฉันรู้ว่าฉันสามารถให้บริการวิญญาณและโลกได้ดีขึ้นในวิวัฒนาการ และมันก็เป็นอย่างนั้น